เป็นเมนูอ่อมกบครับพี่น้องนี่เป็นเมนูบ้านๆเลยครับพี่น้องนี่ อ่อมกบใส่บักบวบนะครับ เดี๋ยวลองชิมมาคำแรกบ้างนะครับ อืม มีความหอมผักกะแยงแล้วก็หวานหวานไอ้บักบวบนะผมว่ามันอ่อนเลยครับ กบกับมันๆครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนมื้อนี้มาอยู่กับผมช่างอ้อนอีกแล้วครับพี่น้องมาครับพี่น้องมื้อนี้พามากินข้าวแลงนำกันครับได้เป็นเมนูอ่อมกบครับพี่น้องนี่เป็นเมนูบ้านๆเลยครับพี่น้องนี่ อ่อมกบใส่บักบวบนะครับมีวิธีการอ่อมให้เบิ่งอยู่ด้วยครับพี่น้องอยู่ช่วงท้ายคลิปครับผมเอาไปไว้ท้ายคลิปเพราะว่าย่านคลิปมันยาวเนาะครับเนาะมาครับมาพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำแต่งผักข้าวพะน้ำมากินนำกันอีกคือเก่าครับ ได้ข้าวกระติบอีกคือเก่าครับ อ่า จัดการอ่อมเองคือเก่าอีกครับมื้อนี้ ขออนุญาตลงมือเลยแล้วกันครับ ได้แต่อ่อมกบมาอย่างเดียวเลยครับบ่มีผักบ่มีหยังมื้อนี้มันบ่มีแนวกินกับผัก มีบักโม่มานำ <laughs> เดี๋ยวลองชิมมาคำแรกเบิ่งนะครับ อืม หอมผักกะแยงครับพี่น้อง หอมผักกะแยงแล้วก็ หวานบักบวบ มีความหอมผักกะแยงแล้วก็หวานหวานไอ้บักบวบนะผมว่ามันอ่อนเลยครับ กบกับมันๆครับ มาพ้อกันยามมื้อแลงครับมื้อนี้บ่บ่ทันมืดปานใด กบมันขนาดเลยครับพี่น้อง นี่มันมัน เมนูแบบบ้านๆเลยครับแบบ บ่ได้กินดนแล้วครับเมนูนี้ สดอย่างเดียวเลยบาดนี้ครับ ตำหอมตำกระเทียมใส่ครับก็ก็สิมีหอมๆบักพริกก็แบบตำที่แตกๆแหน่จักหน่อยบ่ต้องตำแหลกแรงครับ อาหารแบบบ้านๆครับกินยามใดก็แซ่บยามนั้น กินบ่เบื่อครับอาหารพวกเนี้ย พวกกบพวกปลาหมู่นี้ครับ แบบได้กบได้ปลามาเฮ็ดได้ละได้หลายเมนูครับ กินอ่อมกบใส่ ผักขะแยงหอมๆแล้วขึ้นฮอดบ้านเลยเด้อนะครับเนาะ แซ่บครับพี่น้อง มันหอมไหมครับหอมผักกะแยง บวบกับสิหวานๆจักหน่อย กบกับสิมันๆแน่ครับ ออมสองตัวตัวซี่ใหญ่ๆเติบครับ แต่ เหลืออีกเหลืออีกหน่อยนึง จงไว้ให้แม่บ้านเพิ่นเลิกงานมาครับ กินซ้ำเนี่ยแบบอิ่มพอดีครับบ่แบบบ่ต้องให้มันเหลือนะครับ ออมแบบ พอดีกินคาบเดียวครับ เดี๋ยวก็ตักมาถ้วยหนึ่งแล้วก็เหลืออีกหน่อยหนึ่ง มาให้แม่บ้านเพิ่นเลิกงานมาเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นมากิน เฮ็ดงานบ่ตรงกันครับเฮ็ดงานไอ้เวลาบ่ตรงกันอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์เว้นอาทิตย์ครับ เวลาเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดแล้วก็แบ่งไว้ให้ เลิกงานกลับมามากินครับ อืมอิ่มพอดีเลยครับ ลองซิมหมกม่วงมันจะครับ อืม หมกม่วงก็หวานหวานครับพี่น้อง ว้าย ครับก็เรียบร้อยนะครับพี่น้องมื้อนี้สำหรับเมนูอ่อมกบนะครับแซ่บๆเลยครับพี่น้องกินเบิดพอดีครับ ก่อนเข้าการเข้างานเนาะครับเนาะเอาเมนูไอ้ แบบอีสานอีสานนะครับมากินสู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่าแล้วก็มีวิธีการเฮ็ดครับพี่น้องวิธีการเฮ็ดผมเอาไว้ถ่ายคลิปต่อจากนี้แหละครับ ก็ผู้ใดอยากเบิ่งก็เข้าไป เบิ่งต่อจากนี้ได้นะครับพี่น้องก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับโดยดีเสมอมาคือเก่าครับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วถ้ามักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เด้อครับพี่น้องช่องไอ้ ช่างอ้อนกับวิถีชีวิตมนุษย์โรงงานนี่แหละครับเอาวิถีชีวิตมนุษย์โรงงาน มาให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นำคือเก่าครับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้ามื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
มาครับพี่น้องมาในมาเบิ่งวิธีการอ่อมกบกันครับหลังจากเอากบไปล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนำมาสับเลยครับ การสับก็สับตามใจชอบเด้อครับผู้ใดมักตอนน้อยก็สับตอนน้อยผู้ใดมักตอนใหญ่ก็สับตอนใหญ่ครับแต่ว่าผมมักแบบพอดีพอดีครับพี่น้องบ่น้อยแห้งบ่ใหญ่แห้งสับกบเรียบร้อยครับไปตำเครื่องกันเลยครับมีหอมแดงกระเทียมตะไคร้แล้วครับแล้วก็ใส่เกลือลงไปนำครับตำให้ละเอียดเลยครับที่นี่ นี่ครับตำให้ละเอียดเรียบร้อยเอาไปลงหม้อครับ น้ำล้างโคกตามลงไปครับ แล้วก็มีพริกครับบ่ต้องตำแหลกแห้งครับเอาเป็นชิ้นๆเล็กหน่อยนึงครับนี่เอาไปข้างแก๊สเลยครับที่นี่ข้างแก๊สแล้วก็คนไปเรื่อยๆครับรอให้กบสุกครับ หลังจากกบสุกแล้วใส่น้ำปลาร้าลงไปครับเพิ่มความนัวครับ บ่ต้องใส่หลายเพราะว่าเราใส่เกลือลงไปก่อนหน้านี้ครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆครับที่นี่คนไปจนแบบ เกือบแห้งหมดแล้วครับให้แบบมันหอมๆเครื่องออกเลยครับนี่ครับหลังจากคนได้ที่แล้วครับหอมเครื่องออกแล้วเรียบร้อยนะครับเติมน้ำลงไปครับที่นี่ พอเติมน้ำแล้วน้ำเดือดแล้วเติมผงชูรสลงไปครับ หลังจากนั้นก็ลองชิมเบิ่งครับ รสชาติได้ถูกปากแล้วก็ใส่บักบวบลงไปเลยครับที่นี่ ใส่บักบวบลงไปแล้วก็ตามด้วยผักกะแยงหอมๆเลยครับ ปิดฝาครับบัดนี้มารอชมผลงานตอนสุกครับ นี่ครับสุกแล้วเรียบร้อยครับสำหรับเมนูอ่อมกบครับ เป็นจังไดครับพี่น้องหน้าตาเป็นตากินบ่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้องสำหรับเมนูอ่อมกบใส่บักบวบเอามาออมให้พี่ให้น้องเบิ่งแซ่บๆกันเลยครับที่นี่ไปกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆกันครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับถ้ามักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับมื้อนี้สิได้ขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ